น้ำขุ่มน้ำเกลือมื้อนี้พี่น้อง เอ้ย พอได้ตำน้ำพริก <laughs> โอ้ ว้าว พอได้ป่น พอได้ป่น พี่น้องเอ้ย ดำ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย โอ้ กราบสบายดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มาพบกับนัทลาวล้านเปอร์เซ็นต์อีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ กับอีกหนึ่ง EP ของนัทลาวล้านเปอร์เซ็นต์ มื้อนี้พาพี่น้องไปท้าทฤษฎีใส่เบ็ดปลายามเว็น เขาว่ามันบ่ค่อยกิน มันแม่นบ่ ก็เลยว่าจะไปลอง จักพื้นที่สิมีบ่มีเด้อพี่น้องเด้อ ยามมื้อนี้ก็น่าจะเป็นไส้เดือน ซื้อมาสองกล่อง กล่องละ 20 นะครับเนาะ แล้วก็นี่ถุงเพื่อมันได้ น้ำสามขวด น้ำสองขวด เว้าผิด ไปลองเบิ่งว่าทฤษฎีที่ว่าใส่เบ็ดยามเว็น ปลามันบ่กิน หรือมันบ่มีปลา มันอันแรกหรืออันหลังกันแน่ ไปกันเลย โอ้ย บรรยากาศท้องไร่ท้องนาพี่น้องเอ้ย พามาเบิ่งโดรนบิน อ๋อ อันนี้คือเติม มันเป็นปุ๋ยเม็ดหรือมันปุ๋ยอะไรพี่ ปุ๋ยทราย อันนี้คือแบตใช่ไหม อ๋อ เออ ปุ๋ยเป็นปุ๋ยเม็ด บรรจุได้ 20 กิโลเท่านั้นพี่น้อง โอ้ ใส่แล้วก็บังคับการขึ้นบินโดยเพิ่น อ๋อ เข้าใจเฮ็ด เข้าใจเฮ็ด มาฮอดจุดหมายแล้วพี่น้อง หนองลึกเด้นี่พี่น้อง หนองบึงเก่านี่แหละครับ ที่ใส่อ้อมหนองนี่ โดยล้อมรอบก็สิเป็นกลางนา นี่ ปลามันอาจจะลงบ่อนี่เบิดนะครับเนาะ นัดกะว่าสิใส่อ้อมบ่อนี่แหละครับผม มา นี่ ไส้เดือน แกะเรียบร้อย ใส่ถุงนี่หนอง ใส่อ้อมหนองพุ่นละไป ปลามันอาจจะอยู่หั่นละครับนี่ ไส้เดือน กับเบ็ด ประมาณ 20 กว่าหลังนี่แหละครับ โอ้ย นี่ขอมันห่างพี่น้อง ถืกปลาใหญ่หมดเลยนะ ขอมันอ้าเบิด เอาไว้ครับ เดี๋ยวเขาไปเปลี่ยนเอาขอ มันต้องหมาน ต้องเฮง กะว่าใส่ถิ่มไว้ ยามมื้อแลงมันค่อยมายาม พาพรานอู่พรานฟันมาเที่ยวนำ มาเบิ่งโดรน เพราะแต่เคยเห็น ลักษณะการเกี่ยว นัดก็สิเกี่ยวโตแล้วก็เกี่ยวปล่อยปลายมันไว้จักหน่อย เพื่อให้มันดิ้นเนาะครับเนาะ ไปเลย หมายนี่นะ ปีก่อนผมก็ได้ปลาค่อตัวใหญ่หนึ่ง เพราะว่าปลามันลงหนองมันลึก มันบ่เคยแห้ง มันมีปีหนึ่งเขาสูบแห้ง ข้อยเลยเอาแหมาลง โอ้ย กว่าจะได้มันขนาดน้ำขอนเนี่ยเขามันยากครับผม ดิ้นแห แหจนขาดเนาะ โอ้ย ตาย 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 อ่ะ เดี๋ยวไปใส่เบ็ดกันนะครับเนาะ ใส่น้ำปากทางปากคอน หม่องหมาน ปลามันสิขึ้นมาเล่นบริเวณนี้ ช่วงนี้ก็สิเป็นคลอง ช่วงระยะทอนี่ หมายว่ามันต้องอยู่นี่แหละครับ ปลาค่อใหญ่ ไปเลย ใส่จมเลยเด้ นัดใส่จมเลย ตักแน่นๆ เลยจักหน่อยพี่น้อง สั่นเอาบ่อยู่ แย่เด้ เอาบ่อยู่อ่ะ เสียดาย น้ำคุมน้ำเกลือมื้อนี้พี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวนัดจะขอเวลาใส่เบ็ดก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แบตกะสิเบิด เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะพี่น้อง เอาพี่น้อง เบิ่งทรงสิเป็นปลานิลว่ะ เอาละครับ แต้มแรกมาแล้วพี่น้อง
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห
ปลานิล เฮ้ย พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้แต้มเลย
โอ้
ตาย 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 ครับผม เดี๋ยวพี่น้อง นั่น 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 ปลาเข็งน้อยอีกแล้วมั้ง ข่อยว่านี่ เอ้ย มีแต่ปลาน้อยเว้ย ปลาใหญ่บ่มี อ้าว หลุดไปจ้อย โอ้ย ตายแล้ว ลีลาหลาย พลาด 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 ห่ามึงเอ้ย ปลาเข็งน้อยพี่น้อง เอา สั่งมันเถอะ แบตโทรศัพท์ก็สิเบิดพี่น้อง ได้มา ปลาเข็งแม่หนึ่ง ปลานิลแม่หนึ่ง ปลาเข็งน้อยเขาว่าสิว่าเฮ็ดเหยื่อ เฮ็ดเหยื่อปลาโด อันนี้ปลาค่อ เอ้ย พอได้ตำน้ำพริก <laughs> โอ้ย ตาย บ่ได้ต้มได้ป่น <laughs> เขาเลิกอยู่ แต่บ่เอาก็บ่ได้ ตายแน่นอน โอ้ มาพี่น้อง อันนี้จักสิน้อยสิใหญ่เด้อ แต่บ่ดึงปานใดว่ะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อ อุ๊บ อู้ ว้าว พอได้ป่น พอได้ป่น พี่น้องเอ้ย ดำพร้านี่ล่ะ อ้าว บ่เหี่ยวแล้ว บ่เหี่ยวแล้ว โอเคครับผม นี่ พอได้ป่น พอได้ป่น ออกแล้วพี่น้อง ทีเด็ด แถวปากท่อนี่ โอ้ ตัวใหญ่บ่เนาะ คือทรงบ่ดิ้นบ่แฮงว่ะ
ดิ้นเบาๆ เว้ย
อึ๊บ เงียบๆ โอ้
ปลาเข็ง
ทีเด็ด ปล่อยซะว่าเนาะ
เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน
ตัวส่ำลูกหมานี่ มีแต่ปลาเข็งตลอดเลยพี่น้อง
วิวอย่างสวยอะพ่อ
เออ
ดูดิ
เยอะ สามสี่ตัว ได้สี่ห้าตัว แต่ว่าใส่น้อยๆ บ่อยากอ้างเลย มาหาเนาะ บ่ได้มาซื้อเนาะ ธรรมดาปลาธรรมชาติยามมื้อเว็น ยามมื้อคืนก็สิเขาเอาเขียดมาใส่อยู่ แต่ว่าได้มาบ่ได้มาพุ้นล่ะ
ติดลม ติดลม
อ่ะ เข้ามาสรุปกันเนาะพี่น้องเนาะ การยาม ใส่แล้วยามไปกลับรอบนึงเนาะ ได้มากะได้ปลามาหกตัว ได้ปลาค่อดำพร้านี่แหละครับ อันนี้ปลามือนี่แหละครับเนาะ พอได้ป่น แต่บัดที่นี่เนี่ย โอ้ย เสียดายพี่น้อง ข้อยว่าสิเฮ็ดรอบสองให้เบิ่ง แล้วก็เฮ็ดจังหวะเก็บกู้ให้เบิ่ง แบตโทรศัพท์หมด โอ้ย โคตรเสียดาย โคตรเสียดายนะครับเนาะ แต่คือว่าล่ะครับ แบตโทรศัพท์มันเบิด มันเหลืออยู่ 5 เปอร์เซ็นต์ ตัดแล้วตัดเลยเนาะ ผมก็เลยว่าสิเฮ็ดคลิปสั้น คลิปนี้เนาะ ยามได้รอบเดียวนี่แหละครับ ได้ป่นแน่ พอได้ป่น แต่ยามเว็นมันมีแต่ปลาน้อย มันบ่มีปลาใหญ่ ปลาใหญ่น่าจะออกยามมื้อคืน ถ้าโอกาสดีๆ คืนนี้ ผมเตรียมไฟเตรียมหยังไว้ ผมสิใส่เขียดมาใส่เบิ่งอีกเทื่อนึง เพราะว่าหมายมันงามนะพี่น้องนะ ทางปลาทางหยังมันงาม เพราะว่าปลากินขึ้นแต่ยามเว็นเป็นพวกปลาหมอ ปลานิล ปลาค่อ ปลาค่อดำพร้า พอได้ป่นเลยครับ มื้อนี้ก็อย่าไปว่ากันเด้อพี่น้อง คลิปมันสิสั้นไปแน่จักหน่อย เพราะว่าแบตโทรศัพท์เบิดอีหลี สำหรับคลิปนี้การทดลองใส่เบ็ดยามเว็นของนัทลาวล้านเปอร์เซ็นต์ ฝากไว้ส่ำนี้นะครับพ่อพี่น้อง สวัสดีครับ หมานมาแล้ว หมานมาแล้ว ใส่ไว้ก่อน ใส่ไว้ก่อน เออ พอได้ม่วน พอได้หยอกอยู่พี่น้องเลย แก้เหงา แก้เหงา มีแฮงขึ้นมาจักหน่อย <laughs> พอได้ป่นนี่แหละครับผม